ตอนนั้นก็คือกลิ่นแบบติดหัว ติดเสื้อกาว กลิ่นติดตัวเลย
พี่อังเล่าประสบการณ์ตอนเจออาจารย์ใหญ่ครั้งแรก
อืม ตอนเจอครั้งแรก ถ้าเป็นนักศึกษาแพทย์เนาะก็จะได้เรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่ตอนช่วงพรีคลินิกค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนปีสองแล้วก็ปีสาม ถามว่าตอนนั้นหรอประสบการณ์ครั้งแรก ผ่านมานานแล้วอะจำได้ว่าตอนนั้นไม่ได้รู้สึกกลัวนะ เพราะว่ามันเป็นวิชาวิชาหนึ่งอะเราเลยรู้สึกว่ามันปกติ แล้วก็ไม่มีเพื่อนๆในห้องที่แบบกลัวจนเป็นลมไม่ไม่มีนะ ตอนแรกก็เข้าไปทำความเคารพกับร่างอาจารย์ใหญ่ก่อน แล้วก็เริ่มเรียน อาจารย์ก็จะแบ่งเป็นแต่ละ part ว่า session นี้เราต้องเรียนอะไร เรียนกล้ามเนื้อ เส้นประสาท เส้นเลือด หรือว่าเรียนอะไรค่ะ ก็จะแบ่งเป็น session ไป ตอนเรียนมันไม่มีแบบความรู้สึกกลัวเลย กลับกลับหอไปก็ไม่ได้รู้สึกหลอนด้วยนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าให้เข้ามาในห้องคนเดียว ตอนกลางคืนในห้องผ่านะ อันนั้นก็คงมีหลอนแหละ แต่ว่าตอนเรียนอะมันกลางวัน แล้วก็เพื่อนๆอยู่เยอะ เราก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัว เรื่องกลิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ กลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบมีเอกลักษณ์ สมัยก่อนสมัยตอนที่อังเรียนอยู่อะกลิ่นแรงมากๆเลย แต่อังไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี้ยความกลิ่นแรงเนี่ยจะลดน้อยลงหรือยัง แต่อังเดาว่าน่าน่าจะลดน้อยลงแล้วนะ ตอนนั้นก็คือกลิ่นแบบติดหัว ติดเสื้อกาว กลิ่นติดตัวเลย ก็ต้องแบบไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนไปที่อื่นๆได้